สวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีครับสิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
<laughs> เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่สายธัญชนกนะคะ วันนี้มียำขนมจีนแบบไม่เผ็ด แล้วก็ยำมะม่วงประกอบนะคะ
ประกอบเหรอ
เว้ย <laughs> มาจ้าแซ่บๆกันจ้า มือก็ได้เนาะ
ใช้มือ
ลูกใช้นั่นแล้วอะ เห็นไหม
เราขอกินปลา
อืม อืม
น่าอร่อยเหรอ
อืม
อร่อยเหรอ
อร่อย ปลาร้าหน่อยนึง
เออเออ มีก้างด้วย
มักถั่ว
ก้าง
อือหือ เผ็ดไหม แซ่บเนาะนี่ประกอบพ่อ
ประกอบพ่อเหรอ
อืม มีไหมกินน้ำประกอบไหม
กินประกอบอยากแค่
แซ่บปะ ไม่กินเลยนะ อืม ไม่ได้กินนาน
ใครมีน้ำเป๊ปซี่ชนกันเลย
ไม่ได้ ไม่ได้กินไม่ได้ถ่ายคลิป เกือบปี
ชน
อืมกินถึงน้องเมไทยไหมถามสิ
ไม่ถึง
ล่าสุดเพไทยอัดคลิปกินแกงป่าอยู่ อืม
เอา
แซ่บแซ่บ
แซ่บหลายบ่ แม่
ยำขนมจีนปลาทูนะคะ ข้าวปลาทูนึ่ง
อีแม่แซ่บหลายบ่
แซ่บจ้า อันนี้มันส้มอะ
เปรี้ยวไหม
ลองชิม
ลองกิน อืม
อร่อยมาก
อืม
อืมเลยเข้าใจไม่รู้
อะไรลูก
ไม่รู้แหละ
วันนี้ไม่ต้องเรียน
วันนี้ลางานนะคะเลยมีเวลาอัดคลิป ลาประชุมผู้ปกครองเด็กสามคน
สามคนสามคนตอนเที่ยงเลิกแต่ว่าเลิกก่อนเที่ยงอีก
ใช่
นี่กินไม่ถั่ว
แล้วมีประโยชน์
แม่ก็ไปทำธุระไปธนาคาร
เออเยอะเกิน
แล้ววันนี้มีป้าแหม่มมา บังคับให้ทำผมให้ <laughs> เอาแตงโมมาล่อด้วยใช่ไหม
เอาแตงโม
เอาแตงโมมาขาย
ซื้อ สี่แถมหนึ่ง
อืม แม่ก็เลยต้อง
เอากินลูกนึงแล้วเหลือสี่ลูก
แม่ก็เลยต้องทำผมให้ป้าแหม่มเลยไหม
แตงโมของหนูชอบ
นั่นไงเดี๋ยวมาไปเติมน้ำก่อน
ยำมะม่วงประกอบพ่อ เหงาเนี่ย
วันนี้สระผม อาบน้ำทั้งวัน ขอกินปลาหน่อย
อากาศร้อนใช่ไหม
ปลาทูคือแหละ ว่าปลาอะไร
ใช้มือคือเกานะจ๊ะ
อร่อย
บ่มือมันก็บ่แซ่บ
ใช่ไหม
มันก็แซ่บอยู่ หนูออกมาลูกอะ
แล้ว
เอาเอา
มาแล้วมาแล้ว น้องเพทายมาแล้ว เป็นผักเหรอ
แซ่บอีหลี
เข้าไหมพี่กายอ่ะ
อืม อ้วนขึ้นกว่าเดิม
ใคร
หนู
โอ้ กินยังไงนะลูก
เป็นไหม
โอ้ โอ้แม่เห็นแล้วแม่ก็อยากแซ่บตามหน่อยกันนะ
อยากแซ่บตาม
ไม่เหรอ ขำบางไงเลยมั้ยบ่
อือฮึ เล่นกับแมวแล้ว
แล้วก็เอาม้วนม้วนให้มันกินอย่างนี้
อืม
แมวมาจากไหนแม่
อืมอร่อย
อืม
อืม อร่อยไหม
อืม
อร่อย แม่ทำให้หนูหน่อย
วางก่อนยังไงแม่สายและน้องๆขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ยังติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันค่ะบ๊ายบายค่ะ